สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผม ออกจากการบวชหรือว่าศึก ลาสิกขามาได้หนึ่งวันนะครับ นี่เป็นครึ่งวันแรกที่ผมได้ อยู่ว่างๆนะครับ ไม่มีโอกาส service ถ่ายน้ำมันเครื่อง บักเขียวนะครับ บักเขียว เราจะใช้น้ำมันทั้งหมด สองจุด สี่ ลิตรนะครับ สามขวดเราจะเติมไปหมดเลยนะครับ น้ำมันเป็นของน้ำมันคาลเทค ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเกรดดีหรือแพง เพราะว่า เราจะใช้ แค่ สองพัน กิโล เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ น้ำมันเก่าดำมากๆ ฝาค่อนข้างแข็งนะครับ Z สองร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย นะครับ ใช้น้ำมันถ้าไม่เปลี่ยนกรองหรือว่าถ้าพร้อมเปลี่ยนกรองก็จะประมาณ สองจุดสี่ นะครับ จะประมาณคือน้ำมันคาลเทคของผมเป็นขวดละ ศูนย์จุดแปด มิลลิลิตร ก็เลยจำเป็นต้องเติมให้สามขวดไปเลยครับ เราไม่ได้เปลี่ยนกรองด้วย แต่ดูแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น้ำมันสีแดงเกรดดี พอใช้ได้ครับ สักพันสองพันโลก็ค่อยเปลี่ยนใหม่ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ เพราะรถมันไม่ค่อยได้ขับ เป็นสายจอด